สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นตอนที่ 9 ของซีรีส์เติมพลังชีวิตด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์เอเฟซัส สำหรับวันนี้เราก็มาถึงเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 1-3 แล้วนะครับ ท่านเปาโลก็ทำการชันสูตรพลิกศพ แล้วก็แฉความจริงให้คนรู้ตัวว่า คุณตายแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่เป็นคริสเตียนนะครับ คุณก็ตายแล้วในด้านฝ่ายวิญญาณ แต่ถ้าคุณเป็นคริสเตียนแล้ว คุณก็บังเกิดใหม่ในด้านฝ่ายวิญญาณแล้วนะครับ ผมจะอ่านช้าๆ ดังนี้นะครับ ข้อ 1 ท่านเปาโลกล่าวว่า ท่านตายแล้วโดยการละเมิดและการบาป ข้อ 2 ครั้งเมื่อก่อนท่านเคยประพฤติในการบาปนั้นตามวิถีของโลก ตามเจ้าแห่งย่านฟ้าอากาศ คือ วิญญาณที่ครอบครองอยู่ในคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อฟัง ข้อ 3 เมื่อก่อนนั้นพวกเราทั้งปวงก็เคยประพฤติเป็นพรรคพวกกับคนเหล่านั้น ที่ประพฤติตามตัณหาของเนื้อหนัง คือกระทำตามความปรารถนาของเนื้อหนังและความคิดในใจตามสันดานของเรา จึงเป็นคนที่ควรแก่การลงโทษเหมือนอย่างคนอื่น พี่น้องที่รักครับ ให้เรามาเจาะลึกทำความเข้าใจการตายฝ่ายวิญญาณของเราในอดีตนะครับ คือในตอนก่อนที่เราจะรับเชื่อพระเยซูกัน ท่านเปาโลกล่าวว่า พวกเราทุกคนเมื่อก่อนก็ล้วนตายฝ่ายวิญญาณ และก็ถูกจองจำโดยอำนาจอะไร ก็โดยอำนาจ3อย่างนะครับ ได้แก่ อำนาจข้อแรก พวกเราถูกจองจำกักขัง ตามอำนาจของวิถีแห่งโลกนี้ครับ มันก็เปรียบเสมือนคุกชั้นนอกสุด อำนาจวิถีของโลกนี้ มันก็ได้แก่ระบบความคิด mindset ผิดๆ ค่านิยมผิดๆที่เน้นทุนนิยมหรือวัตถุนิยม แล้วก็ขับเคลื่อนไปตามเป้าหมายของผู้คนที่เขาไม่รู้จักพระเจ้า ซึ่งผลักดันให้เราใช้ชีวิตเพื่อตัวเราเอง เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แสวงหาความสำเร็จทางวัตถุ ทรัพย์สินเงินทอง ความมั่งคั่ง ชื่อเสียงเกียรติยศ และความสุขสบาย โดยไม่มีพระเจ้าในสมการเลย มันเป็นเหมือนกระแสเชี่ยวของแม่น้ำที่พัดเราไหลไปตามกระแสน้ำรุนแรงนั้น โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะครับ นี่ก็คืออำนาจของวิถีของโลกนี้นะครับ มันเป็นอำนาจของคุกที่จองจำกักขังเรา ซึ่งได้แก่อะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น ประการแรก มันก็คือระบบและค่านิยมโลกที่ทำงานอยู่ในทุกวันนี้ เพราะอะไร ก็เพราะชาวโลกให้นิยามคำว่า คุณค่าของคุณเท่ากับความสำเร็จของคุณ เขาให้นิยามว่าคุณค่าของตัวคุณเท่ากับความสำเร็จของคุณ คือค่านิยมของโลกนี้บอกคุณว่า ถ้าคุณไม่มีฐานะทางสังคมดีๆ ไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย คุณก็เป็นคนที่ล้มเหลว ไม่ประสบความสำเร็จ และเป็นคนไร้ค่าต่ำต้อยในสายตาชาวโลก นี่เป็นค่านิยมแบบชาวโลกซึ่งจองจำกักขังคุณ ทำให้คนมองไม่เห็น คุณค่าแท้จริงของตัวคุณเองในแบบที่พระเจ้าเห็นนะครับ แล้วมันก็สร้างความหวาดกลัวที่จะถูกมองว่าเป็นคนต่ำต้อย แล้วมันก็สร้างความเหนื่อยล้าที่จะต้องวิ่งไล่ตามเป้าหมายความสำเร็จอย่างไม่หยุดยั้ง แล้วมันก็สร้างความว่างเปล่าในจิตใจ เพราะความสำเร็จทางวัตถุไม่สามารถเติมเต็มความต้องการฝ่ายวิญญาณลึกๆได้เลย ความต้องการฝ่ายวิญญาณลึกๆที่มนุษย์ทุกคนต้องการนั้น ก็มีหลายอย่างนะครับ แต่ผมจะพูดถึงแค่3อย่างให้เห็นชัดๆ ก็ได้แก่ความต้องการด้านความรัก มนุษย์ทุกคนต้องการความรักนะครับ แล้วก็ความชื่นชมยินดีปลาบปลื้มใจ และก็สันติสุขในใจลึกๆนะครับ นี่คือมนุษย์ทุกคนโหยหาในความต้องการฝ่ายวิญญาณนี้ แล้วก็ยังมีความต้องการฝ่ายวิญญาณอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ ซึ่งความสำเร็จทางวัตถุหรือทรัพย์สินเงินทองไม่สามารถจะมาเติมเต็มความต้องการฝ่ายวิญญาณลึกๆนี้ได้เลยนะครับ ประการที่2 อำนาจของคุกแห่งการเปรียบเทียบผ่านสื่อโซเชียลในหลายๆแพลตฟอร์ม ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะใช้เวลาทั้งวันไปกับการไถฟีด อาจจะเป็น TikTok หรือ Instagram หรือ Facebook แล้วคุณก็รู้สึกหดหู่ไม่พอใจในชีวิตตัวเองทุกครั้ง เมื่อได้เห็นเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศ ซื้อของแบรนด์เนม หรือมีรูปร่างหน้าตาที่ perfect คุณจึงพยายามโพสต์สร้างภาพชีวิตของตัวเองให้ดูดีที่สุด เพื่อจะเรียกยอดไลค์และคอมเมนต์ มันก็จะได้มาเติมเต็มคุณค่าของคุณ เพราะคุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่มีค่าไงล่ะครับ คุณจึงต้องทำแบบนี้ ทุกๆยอดไลค์มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณมีค่า คุกนี้มันเป็นความรู้สึกอิจฉา ความรู้สึกไม่พอใจในตัวเอง และความรู้สึกหลอกลวง ไม่กล้าที่จะนำเสนอภาพลักษณ์ตัวเองอย่างถูกต้องตามความเป็นจริง ประการที่ 3 อำนาจของคุกแห่งความพยายามเป็นพ่อแม่ที่ perfect สมบูรณ์แบบ ตัวอย่างเช่น พ่อแม่คู่หนึ่งก็เครียดและกดดันอย่างหนัก พวกเขาส่งลูกไปเรียนพิเศษทุกอย่างตั้งแต่ยังเล็ก เพราะเชื่อว่าลูกจะต้องเก่งที่สุดต้องเข้าโรงเรียนดีที่สุด เพื่ออนาคตจะได้ประสบความสำเร็จ คือพวกเขาวัดคุณค่าความเป็นพ่อแม่ของตัวเองจากความสำเร็จของลูกๆนะครับ พ่อแม่กลุ่มนี้ทำตามระบบค่านิยมของโลกก็คือโลกบอกว่าคุณค่าของคุณเท่ากับความสำเร็จของลูกคุณ พวกเขาจึงถูกจองจำด้วยความกดดัน กดดันทั้งตัวเองและลูกๆจนความสัมพันธ์ในครอบครัวตึงเครียด และถูกจองจำด้วยความวิตกกังวลอนาคตของลูกๆตลอดเวลา จนไม่มีความสุขในปัจจุบัน หรือบางคนก็เผลอให้ลูกเป็นรูปเคารพซะด้วย ให้ความสำคัญกับอนาคตของลูกๆมากกว่าที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างพ่อแม่กับพวกเขานะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ท่านเปาโลหมายถึงอำนาจแรกสุดคืออำนาจของระบบและค่านิยมโลก ที่ทำให้มนุษย์ล้วนตายฝ่ายวิญญาณนะครับ อำนาจข้อ2ก็คือเราถูกจองจำกักขังด้วยตัณหาเนื้อหนังของตัวเราเองนะครับ นี่เปรียบเสมือนคุกชั้นที่2ที่น่ากลัว เพราะว่ามันอยู่ในตัวเราเองครับ เนื้อหนังในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเลือดเนื้อร่างกายของเรา แต่หมายถึงธรรมชาติบาป ที่ติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิด มันเป็นความปรารถนาที่เห็นแก่ตัว ความหยิ่งทะนง และแรงขับที่ต่อต้านพระเจ้าอยู่เสมอ ต่อให้ไม่มีค่านิยมวิถีของโลกมาล่อลวง เราก็พร้อมที่จะทำบาปได้ด้วยตัวเราเองอยู่แล้ว นี่ก็คือสภาพโดยธรรมชาติของเรานะครับ หลายคนคิดว่าตัณหาของเนื้อหนัง ก็คือเป็นเรื่องเพศหรือการล่วงประเวณี เพราะว่าเห็นได้ชัด แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องเพศอย่างเดียวนะครับ มันอาจจะเป็นคุกแห่งการปรนเปรอตนเองนะครับ ตัวอย่างเช่น หญิงสาวคนหนึ่งเมื่อรู้สึกเหนื่อย เศร้าหรือเบื่อ เธอจะหันไปหาของปลอบใจเธอทันที ไม่ว่าจะเป็นการกินของหวานๆไม่หยุด หรือการช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อคลายเครียด หรือการดูซีรีส์ดูหนังละครรวดเดียวจนจบไม่ได้หลับไม่ได้นอน หรือการออกไปเที่ยวเตร่ อย่างขาดการควบคุมจนเสียเงินเสียสุขภาพ นี่ก็คือตัวอย่างของตัณหาเนื้อหนังที่แอบทำงานลับๆอยู่ในใจของเธอ เป็นความปรารถนาของร่างกายและความคิดที่เรียกร้องหาความสุขสบายและหลบหนีความรู้สึกแย่ๆในทุกรูปแบบ แทนที่จะนำความรู้สึกเจ็บปวดหรือว่างเปล่านั้นไปหาพระเจ้า กลับใช้สิ่งของภายนอกมากลบเกลื่อนทำให้รากของปัญหาก็ไม่เคยถูกแก้ไขเลยครับ หรืออีกตัวอย่างของตัณหาเนื้อหนังก็คือคุกแห่งความขมขื่นและการไม่ให้อภัยนะครับ ตัวอย่างเช่นผู้ใหญ่คนหนึ่งถูกเพื่อนสนิทหักหลังเมื่อหลายปีก่อนแม้เรื่องจะจบไปนานแล้วแต่เขาก็ยังนึกถึงเรื่องนั้นทุกวันเขาจะพูดเสมอว่าฉันไม่มีวันให้อภัยมัน เขาผูกใจเจ็บและคิดถึงแผนการแก้แค้นอยู่ในใจเงียบๆ คุณรู้ไหมครับว่านี่ก็เป็นตัณหาเนื้อหนังอีกรูปแบบหนึ่งที่แอบทำงานอยู่นะครับ มันคือความหยิ่งทะนงและความปรารถนาที่จะเป็นผู้พิพากษาซะเอง ต้องการจะเห็นอีกฝ่ายเจ็บปวดเพื่อสนองความยุติธรรมในแบบของตัวเอง และปิดกั้นพระคุณของพระเจ้า การไม่ยอมให้อภัยคนอื่นทำให้หัวใจของเราแข็งกระด้าง แล้วก็ยากที่จะรับการให้อภัยและพระคุณใหม่ๆจากพระเจ้าได้เลย พี่น้องที่รักครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดท่านเปาโลก็หมายถึงอำนาจของตัณหาเนื้อหนังของตัวมนุษย์เราเอง ที่ทำให้ ตายแล้วในฝ่ายวิญญาณนั่นเองล่ะครับ อำนาจข้อ 3 ก็คือเราถูกจองจำกักขังตามเจ้าแห่งย่านฟ้าอากาศ ตรงนี้ก็หมายถึงมารซาตานนั่นเองล่ะครับ นี่ก็เป็นคุกชั้นที่ 3 ที่ตาเรามองไม่เห็นนะครับ ท่านเปาโลระบุตัวผู้ควบคุมบงการเราที่อยู่เบื้องหลังวิถีค่านิยมของโลกนั้นมันก็คือเจ้าแห่งย่านฟ้าอากาศ หรือมารซาตานนั่นเอง มันเป็นวิญญาณชั่วที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง คอยสอดใส่ความคิดผิดๆ คอยป้อนคำโกหก สร้างการทดลองยั่วยุให้ทำบาป และบงการระบบวิถีของโลกนี้เพื่อล่อลวงให้มนุษย์เป็นกบฏต่อพระเจ้า และพวกเราก็ล้วนเคยอยู่ใต้อิทธิพลของมันอย่างสมบูรณ์มาแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ มีบางคนสอนว่า ชีวิตเรามีอำนาจควบคุมเพียงอำนาจเดียว คืออำนาจของซาตาน บางคนถึงขั้นสอนว่า การที่เรายังมีนิสัยไม่ดียังทำบาป ก็เพราะมีผีเข้า เช่น ผีโกหก ผีลักขโมย ผีล่วงประเวณี จะต้องใช้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าขับผีเหล่านี้ออก บางโบสถ์ก็เน้นสอนแบบนี้และสอนให้สมาชิกจะต้องมารับไฟของพระเจ้าเพื่อเผาและขับผีออกทุกสัปดาห์ ซึ่งเขาสอนถูกต้องเพียงข้อเดียวคือสอนว่ามีอำนาจที่ควบคุมเราคืออำนาจของผีมารซาตาน แล้วก็จะต้องใช้ไฟขับออกเท่านั้น ซึ่งก็เป็นคำสอนที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ มันก็จริงอยู่นะครับที่ว่าอาจจะมีบางคนที่มีอำนาจของผีมารซาตานบงการอยู่ ก็เพราะเขาไปรับเชื่อพวกผีมารนั่นเอง แทนที่จะรับเชื่อพระเยซูจริงๆ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะเป็นแบบนี้ จะไปเหมาทั้งหมดก็ไม่ได้ เพราะว่ามันก็ยังมีอำนาจอีกสองอำนาจที่ควบคุมบงการและกักขังเราอยู่ นั่นก็คืออำนาจของระบบและวิถีค่านิยมของโลก และอำนาจของตัณหาเนื้อหนังของตัวเราเองนั่นเอง ดังที่ท่านเปาโลได้ชันสูตรพลิกศพฝ่ายวิญญาณที่ตายแล้วของเราเมื่อก่อน เพื่อให้เห็นกันจัดๆถึง3อำนาจนี้นะครับ แม้บางคนมาเป็นคริสเตียนแล้วก็ยังยอมอยู่ในอำนาจของ3อำนาจนี้อยู่เลย คุณลองสำรวจตัวเองนะครับว่าคุณยังอยู่ในอำนาจควบคุมของ3อำนาจนี้หรือไม่ คุณรู้ไหมครับว่าในเรื่องของคุกแห่งอำนาจซาตานที่เรามองเห็นได้ในชีวิตจริง มันจะทำงานผ่านกลยุทธ์หลักๆได้แก่คำโกหก การกล่าวโทษ และก็การสร้างความหวาดกลัวนะครับ ประการแรกก็คือคุกแห่งคำโกหก เกี่ยวกับอะไรครับ มันจะโกหกเกี่ยวกับอัตลักษณ์ตัวตนของคุณและผมนะครับ ตัวอย่างเช่น ก็มีหลายๆคนจมอยู่กับความซึมเศร้าและเกลียดชังตัวเอง เพราะในหัวของเขาจะมีเสียงกระซิบซ้ำๆว่า แกมันไร้ค่า ไม่มีใครรักแกจริงหรอก ชีวิตแกไม่มีความหมาย พระเจ้าไม่ได้ใส่ใจแกหรอก แล้วเขาก็เชื่อว่าความคิดเหล่านี้เป็นความคิดของเขาเอง และมันก็บั่นทอนชีวิตของเขาจนไม่เหลือความสุขเลยนะครับ แต่พระเยซูทรงเรียกเสียงที่อยู่ในหัวแบบนี้ว่ามันเป็นการโกหกของซาตานนะครับ เพราะว่ามันเป็นพ่อของการมุสา ก็อยู่ในยอห์นบทที่ 8 ข้อ 44 นะครับ ที่กล่าวว่าซาตานเป็นพ่อของการมุสา กลยุทธ์หลักของมันก็คือการบิดเบือนความจริงของพระเจ้า และป้อนคำโกหกเกี่ยวกับพระเจ้า เกี่ยวกับตัวเรา และเกี่ยวกับโลกนี้ให้เราฟังอยู่เรื่อยๆ จนเราเชื่อว่ามันเป็นความจริง พี่น้องที่รักครับ มนุษย์ที่เชื่อเสียงแห่งคำมุสาของมารซาตาน เขาก็จะถูกกักขังอยู่ในความสิ้นหวังและความโดดเดี่ยว เชื่อว่าตัวเองไม่มีคุณค่าและไม่มีทางออก ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เกิดเพราะผีมาเข้าสิงในตัวนะครับ แต่มันเกิดขึ้นเพราะมีความเชื่อในคำโกหก แทนที่จะเชื่อในความจริงของพระเจ้าจากพระวจนะที่บอกว่าเราเป็นที่รักและมีคุณค่า พระวจนะที่บอกว่าเราเป็นคนชอบธรรม เราเป็นธรรมิกชน เราเป็นพลเมืองของสวรรค์ เราเป็นลูกของพระเจ้า นี่ต่างหากล่ะครับเป็นความจริงจากพระวจนะ สำหรับคนที่อธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วเท่านั้นนะครับ ซึ่งได้รับการไถ่แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คุณควรจะเลิกเชื่อคำโกหกของมารซาตานได้แล้วนะครับ ถ้าคุณเป็นคริสเตียน และหันมาเชื่อความจริงจากข่าวประเสริฐในพระวจนะของพระเจ้าแทน ประการที่2ก็คือคุกของการกล่าวโทษ ไม่ว่าจะกล่าวโทษตัวเองหรือคนอื่น ก็ล้วนมาจากคำมุสาของมารซาตานทั้งนั้นแหละครับ ตัวอย่างเช่น คริสเตียนบางคนล้มลงในบาป แล้วเขาก็เสียใจสารภาพบาปกับพระเจ้าแล้ว แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ยังได้ยินเสียงฟ้องร้องในใจตลอดเวลาว่า น่าละอายจริงๆ แล้วอย่างนี้เจ้าจะไปรับใช้พระเจ้าได้อย่างไร พระเจ้าคงจะไม่รักเจ้าและไม่ใช้เจ้าอีกแล้วล่ะ เจ้ามันน่าซื่อใจคด พอเป็นอย่างนี้เขาก็เลยไม่กล้าที่จะอธิษฐาน ไม่กล้าที่จะไปคริสตจักร แล้วก็ค่อยๆถอยห่างจากพระเจ้าไปเลยนะครับ นี่ก็คือคนที่ถูกคำมุสาหลอกลวงของซาตานโจมตีอยู่ตลอดนะครับ เมื่อเขาล้มลงในบาป เขาสารภาพบาปแล้ว แต่เขาไม่ได้มีความเชื่อว่าพระเจ้าอภัยให้กับเขาจริงๆ เขาก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ พระคัมภีร์เรียกซาตานว่าผู้กล่าวหาพี่น้องของเราอยู่ในวิวรณ์บทที่ 12 ข้อ 10 นะครับ หน้าที่ของมันก็คือการขุดคุ้ยเอาความผิดพลาดในอดีตของเรา ซึ่งพระเยซูก็ได้อภัยให้แล้ว แล้วเอาขึ้นมาฟ้องร้องเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้เรารู้สึกผิด และถูกตัดขาดจากพระคุณของพระเจ้าไป แม้จะได้รับการอภัยโทษแล้วในทางกฎหมาย แต่เขาก็กลับใช้ชีวิตเหมือนนักโทษที่ยังสวมโซ่ตรวนแห่งความรู้สึกผิดอยู่นั่นล่ำไป ไม่สามารถสัมผัสถึงอิสรภาพและสันติสุขที่แท้จริงได้ แต่ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ ไม่ใช่ไปทำบาปแล้วก็มาสารภาพบาป แล้วก็สบายใจแล้วก็ไปทำบาปอีก คือพระคุณพระเจ้าไม่ใช่ใบเบิกทางให้ทำบาปซ้ำซากได้นะครับ จะต้องมีกระบวนการสำนึกผิด สารภาพบาปกลับใจ แล้วก็หันมาพึ่งพาพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยดำเนินชีวิตใหม่ ที่จะมีชัยชนะเหนือบาปนั้นนะครับ ข้อสำคัญก็คือในขณะที่พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อเอาชนะเหนือความบาปที่ซ้ำซากนั้น คุณก็จะต้องไม่ยอมปล่อยให้คำโกหกของมารมาทำร้ายคุณและหลอกลวงคุณได้เลยนะครับ ประการที่ 3 คุกแห่งความหวาดกลัว ด้วยคำมุสาของมารซาตานนะครับ ตัวอย่างเช่น ก็มีหลายๆคนใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงตลอดเวลา เขากลัวอนาคต กลัวความเจ็บป่วย กลัวความล้มเหลว กลัวว่าคนอื่นจะไม่ยอมรับ คือความกลัวเหล่านี้นะครับ มันก็ทำให้เขาไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไร ไม่กล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน และไม่กล้าที่จะไว้วางใจในแผนการของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ เจ้าซาตานมันจะใช้คำโกหกนี้ส่งเข้ามาในหัวของคุณ มันจะสร้างความหวาดกลัว เพื่อทำให้คุณเป็นอัมพาตฝ่ายวิญญาณ มันจะสร้างความคิดทำนองว่า ถ้าหากว่าล้มเหลวล่ะ คำพูดแบบนี้ก็จะถูกส่งเข้ามาในหัวของคุณมากมาย เพื่อขโมยสันติสุขและบั่นทอนความเชื่อของคุณ ในความดีงามและในพระคุณของพระเจ้า มันก็จะทำให้ชีวิตของคุณถูกขับเคลื่อนด้วยความหวาดกลัวและวิตกกังวล แทนที่คุณจะได้รับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเต็มที่ ก็เพราะไม่สามารถที่จะสัมผัสถึงความรักที่สมบูรณ์ของพระเจ้า ซึ่งขจัดความหวาดกลัวออกไปสิ้นได้ ปรากฏอยู่ใน1ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 18 ที่กล่าวว่าในความรักก็จะไม่มีความกลัวนะครับ แต่ตรงนี้ต้องระวังอย่าสุดโต่งไปนะครับ ความกลัวบางอย่างก็เป็นประโยชน์นะครับ ตัวอย่างเช่น คุณไม่ขับรถฝ่าไฟแดงก็เพราะคุณกลัวว่าถ้าฝ่าไฟแดงแล้วอาจจะมีรถคันอื่นวิ่งมาชนคุณ นี่ก็เป็นความกลัวที่เป็นประโยชน์อยู่นะครับ ไม่ใช่ความกลัวทุกอย่างจะไม่เป็นประโยชน์ หรือความกลัวในเรื่องของ การลงทุนที่อาจจะผิดพลาดได้ ความกลัวแบบนี้ก็ทำให้คุณไม่ประมาท แล้วก็มีความระมัดระวังในการลงทุน และหันมาพึ่งพาฟังเสียงของพระเจ้ามากขึ้น ความกลัวแบบนี้ก็มีประโยชน์อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าอย่าปล่อยให้ความกลัวแบบนี้มาฉุดให้คุณขาดสันติสุขในการที่จะทำอะไร นั่นเอง คราวนี้มาดูประการที่ 4 มันก็เป็นคุกแห่งวิญญาณจอมปลอมนะครับ ที่มารซาตานล่อลวง ตัวอย่างเช่น ก็มีหลายคนแสวงหาคำตอบแบบมูเตลู และแสวงหาอำนาจฝ่ายวิญญาณจากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า ตัวอย่างเช่น ไปดูดวงบ้างไสยศาสตร์บ้าง เครื่องรางของขลังบ้าง กราบไหว้ภูตผีปีศาจรูปเคารพบ้าง หรือแม้แต่การยึดติดในคำสอนผิดๆที่เน้นฤทธิเดชมากกว่าเน้นพระลักษณะของพระคริสต์นะครับ โดยเขาหารู้ตัวไม่ว่าเจ้าซาตานนั่นเองที่เป็นผู้ปลอมแปลงยิ่งใหญ่เลย มันแอบสร้างศาสนาเทียมเท็จ และพิธีกรรมจอมปลอมขึ้นมามากมายบนโลกใบนี้ เพื่อลอกเลียนแบบพระเจ้านะครับ และจะได้ดึงมนุษย์ให้หันไปนมัสการสิ่งอื่นแทนพระผู้สร้างที่แท้จริง มนุษย์จึงตกเป็นทาสของความเชื่อที่ผิดๆเชื่อในฤทธิเดชจอมปลอม และวิญญาณชั่วโดยไม่รู้ตัว ยิ่งแสวงหาก็ยิ่งมืดมนและถูกผูกมัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบผู้ที่มีความเชื่อในแบบมูเตลูนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อำนาจ3อำนาจนี้จะส่งผลลัพธ์สุดท้ายของสภาพฝ่ายวิญญาณของมนุษย์เราทุกคนบนโลกนี้ก็คือ จิตวิญญาณเราทุกคนก็จะตายในความบาปนะครับ ได้แก่อำนาจของระบบวิถีของโลก ค่านิยมของโลกนะครับ และ2ก็คืออำนาจของเนื้อหนังตัวเราเองที่ตามตัณหาของเนื้อหนังนะครับ และอำนาจที่3ก็คืออำนาจของผีมารซาตานนะครับ ล้วนทำให้จิตวิญญาณของเราตายในความบาป และโดยสภาพนี้เราทุกคนจึงเป็นคนที่สมควรที่จะถูกลงโทษ ลงบึงไฟนรกนะครับ มันเป็นสภาพที่สิ้นหวังอย่างสมบูรณ์ คือเราไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเราเอง แก้ไขปรับปรุงตัวเองด้วยกำลังตัวเอง หรือทำความดีด้วยพลังของตัวเอง เพื่อจะหนีออกจากคุก3ชั้นนี้ได้เลย มันก็เป็นเหมือนศพที่ตายแล้ว ไม่สามารถกระดิกตัวทำอะไรได้เลย แต่ เรายังไม่สิ้นหวังหมดซะทีเดียว เพราะในข้อถัดไปท่านเปาโลกล่าวว่าเรายังมีความหวัง ซึ่งความหวังนั้นอยู่ในพระคริสต์ที่ทำให้เราฟื้นคืนชีวิตฝ่ายวิญญาณขึ้นมาใหม่ครับ ซึ่งเราก็จะเฝ้าเดี่ยวในข้อถัดไปในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็เป็นเรื่องการตายในฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเกิดจากอำนาจของสามอำนาจที่ได้จองจำกักขังเรา ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรมาพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับก็คือ พี่น้องที่รักความรอดของพวกเรา มันไม่ใช่แบบที่พระเจ้าเข้ามาช่วยคนป่วยนะครับ แต่คือพระเจ้าเข้ามาชุบชีวิตคนตายเลยนะครับ บ่อยครั้งเรามักจะคิดถึงความรอดในภาพของคนป่วยที่ใกล้ตายแล้วพระเยซูก็เป็นนายแพทย์ผู้ยิ่งใหญ่เข้ามาฉีดยาแล้วก็ช่วยชีวิตเราไว้ได้ทันเวลา ซึ่งในภาพนั้น เราเองก็ยังมีส่วนในการพยายามหายใจหรือพยายามกินยาอยู่บ้างนะครับ แต่พระคัมภีร์ตอนนี้ให้ภาพที่ลึกซึ้งและทรงพลังกว่ามากนะครับ ท่านเปาโลไม่ได้บอกว่าเราป่วยแต่ท่านบอกว่าเราตายแล้ว คนตายทำอะไรได้บ้างล่ะครับ คนตายช่วยหมอผ่าตัดได้ไหมก็ไม่ได้คนตายพยักหน้าบอกหมอว่าอยากได้ยาอะไรบ้างไหมก็ไม่ได้คนตายตัดสินใจที่จะมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งได้ไหมก็ไม่ได้ คนตายทำอะไรไม่ได้เลยครับนอกจากนอนนิ่งๆแล้วรอคอยให้ฤทธิเดชจากภายนอกเข้ามาทำให้ฟื้นเท่านั้น เรมาที่ผมได้รับนี้ก็จะทำลายความคิดทางศาสนาที่สอนเราว่าเราเองมีส่วนร่วมในการช่วยให้ตัวเราเองรอดได้ คือมันจะบอกว่าความรอดเป็นเรื่องของการฟื้นคืนพระชนม์ จากความตาย ไม่ใช่การพักฟื้นหายป่วยนะครับ เพราะเราไม่ใช่คนป่วยนะครับแต่เราคือคนตาย และคนตายก็ไม่ได้มีส่วนร่วมมืออะไรกับพระเจ้าเลยแม้แต่น้อยในตอนที่พระเจ้าช่วยให้เรารอด มันเป็นพระราชกิจแห่งการสร้างใหม่ที่มาจากฤทธิเดชและพระคุณของพระองค์ 100% พี่น้องที่รักการเข้าใจความจริงข้อนี้อย่างถ่องแท้เข้าใจว่าเราเคยตายสนิทมาก่อนแล้ว และตอนนี้เมื่อเรารับเชื่อพระเยซู มันก็ จะทำให้ เราเป็นขึ้นจากความตายนะครับที่เรียกว่าบังเกิดใหม่ และชีวิตที่บังเกิดใหม่ของเราก็จะเต็มไปด้วยความถ่อมใจความรักความเมตตาต่อผู้อื่นและการขอบพระคุณพระเจ้าอย่างสุดหัวใจในทุกๆวันครับ ความเข้าใจเรมานี้ก็จะทำให้เราเลิกพยายามที่จะทำความดีหรือทำตัวเป็นคนดีเพื่อหวังว่าจะ ทำให้พระเจ้ายอมรับเราและรักเรามากขึ้น แต่ว่าในทางกลับกัน มันเป็นพระคุณพระเจ้าที่ให้เปล่าๆฟรีๆแก่เราต่างหากละครับ เพราะพวกเราไม่มีวันทำดีไปถึงมาตรฐานสูงของพระเจ้าได้เลย และเรมานี้จะทำให้เรามีชีวิตที่เต็มล้นด้วยการขอบพระคุณอย่างสุดหัวใจต่อพระเจ้าผู้ทรงชุบเราจากความตายฝ่ายวิญญาณ ให้มีชีวิตใหม่ฝ่ายวิญญาณขึ้นมาโดยพระคุณของพระองค์แต่เพียงฝ่ายเดียวเลย ทำให้เราได้กลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าในฐานะลูกอันเป็นที่รักยิ่งของพระบิดาเลยครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้คุณตอบคำถามต่อไปนี้ด้วยใจอธิษฐาน แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามแรกคือ ให้คุณสำรวจคุกที่อาจยังหลงเหลือในชีวิตคุณจากคุก3ชั้นที่ท่านเปาโลได้แจกแจงให้เรารู้ในการเฝ้าเดี่ยววันนี้ เราได้คุยกันถึงข้อแรก ระบบและค่านิยมของโลก คุกข้อ2ก็คือตัณหาเนื้อหนังของเราเอง คุกข้อ3ก็คือคำมุสาโกหกกล่าวโทษของมาร ในสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณรู้สึกว่าตัวคุณถูกจองจำกักขังไว้ในคุกชั้นไหนบ้าง หรือเป็นคุกที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด จนคุณละเลยชีวิตที่บังเกิดใหม่แล้วไป คำถามที่2ก็คือ ให้คุณสำรวจการดำเนินชีวิตทำนองว่า ชีวิตของคนตายก็คือการถูกกระแสโลกพัดไปและทำตามตัณหา ส่วนชีวิตของคนที่ฟื้นจากความตายแล้ว ก็คือการมีชีวิตใหม่เพื่อพระเจ้า ในวันนี้มีการตัดสินใจอะไรบ้างที่คุณต้องทำเพื่อจะเป็นการพิสูจน์ว่าคุณกำลังใช้ชีวิตแบบคนที่ฟื้นจากความตายแล้ว ไม่ใช่แบบคนที่ยังตายอยู่ พี่น้องที่รักให้คุณใคร่ครวญคำถาม2ข้อนี้ และอธิษฐานขอการเปิดเผยสำแดงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณเป็นอย่างไรครับ ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ มาร่วมสนุกกันโดยพิมพ์คำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพื่อแบ่งปันพระพรให้แก่คนอื่นที่จะได้มาเห็นมาอ่านกันนะครับ เอาละครับพรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อในข้อถัดไป กดกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อคุณจะไม่พลาด รับการเติมพลังชีวิตฝ่ายวิญญาณ จากพระคัมภีร์เอเฟซัสนี้ และชีวิตคุณก็จะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายรอบตัวคุณได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ